มานี่มานี่
ครับสวัสดีครับช่องพลายทองเพชรนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ป่านะครับ ครั้งแรกครับที่ผม ที่ปลด เชือกจากคอทองเพชรนะครับ
เล่นมาหาตะคุดเหรอวะที่นี่
ผม ครับผมดูล่าเริงมากครับวันนี้
เล่นมาหาตะคุด
นู่นครับผม
มานายมาสิเดี๋ยวเจ้ากล้วยมาให้กิน
มาอีกแล้ว
แม่ไปบ้านเรา เจ้าให้กินละ อืม ทองเพชรทองเพชร ลามาที่ไง มาพี่มาพี่มาพี่มา มาเร็วเร็วเร็ว เนี่ยอื่น
ดูล่าเริงมากครับวันนี้ ปล่อยเชือกของคอครั้งแรกครับผม
โอ้ จะได้ตัวเตยตัวเตือนนี่ ลามาพี่มาพี่นั่ง ขึ้นอุ่น
คุณแม่เรียกไปแล้ววิ่งนู่นครับ กลางแดดมาวิ่งกับคุณใหม่
ไป ไป แล้วเจ้ากล้วยมาให้เดี๋ยวเอาหนามมาใส่ อืมเฮาแล้ว
ครับผม
เฮาแล้ว เฮาแล้ว
ปล่อยเชือกของคอครั้งแรกครับ อ๋อวิ่งกับคุณใหม่
เฮาแล้ว เฮาแล้ว ไม่เอากล้วยกัน เจ้าบ่ ฮะ ตะลุยตะลุยตะลุย
วิ่งมานะครับ
ตะลุยตะลุยตะลุย เก็บปะเก็บถือเลย ไปท้องเพจ อืมอืมอืม มาหาคนเหรอ มาหาคนแล้วมาที่นี่
ได้ทีครับเอาใหญ่เลยครับวันนี้ ตามสบายเลยวันนี้
ตาทับทิมไปเร็วๆ
หนู
มาหาคนอะไรตรงนี้ อืมเสียงเลยเนาะ
เสียงดังแอ๊กแล้วครับ
ไปแล้วแม่ไปแล้ว
ดูคุณแม่เรียกแล้วไปแล้วนู่นครับไปลูก ไปแล้วนู่น
โอ้
เจอหนามครับเจอหนาม ครับผมไม่กลัวครับออกห่างจากคุณแม่แล้วครับ
อื อืม โอเค แม่จะเต้นอย่างเดียวเลย ไปเดี๋ยวปะ มาแล้ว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 อุ้ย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 
มา มาคุณแม่ครับ
อืม ทองเพชร
นานๆครั้งครับผมจะได้มาเล่นอย่างนี้ครับ วันนี้พ่อไหวกับแม่แม่ลำไยไม่มี ไม่มีงานทำนะครับเลยพาน้องทองเพชรและแม่ทับทิมมาเที่ยวป่านะครับ ครับผม ครับผม มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว นานๆจะได้ปล่อยให้อยู่ที่ โลกกว้างครับผม พื้นที่กว้างๆนะครับ อยู่ในข้อแคบนะครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว <coughs> หยุดชะงักเลยครับ จะมาหาคุณพ่อก็กลัว อ่าดูดูดูครับทำ มาแล้วไปอีกแล้วครับ ดูมีความสุขมากครับวันนี้ ครับผมเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะครับ มาดูใกล้ๆนะครับ แดดร้อนครับช่วงนี้ นะครับเหนื่อยแล้วครับเหนื่อยแล้ว น่าจะถึงก็เหนื่อยแล้ว แม่ก็เล่น น้องเพชรเราก็ งงดุกดิกดุกดิกดุกดิก เริ่มเหนื่อยแล้วครับ น้ำลายเริ่มเริ่มไหลแล้ว เดี๋ยวจะบอกคุณแม่เอาน้ำมา มาให้ กินนะครับ ร้อนมากครับผม พิมพ์เอ้ยเข้าร่มก่อนลูกเข้าร่มก่อน เดี๋ยวพ่อจะเอานี่ออกก่อนครับ ครับผม บรรยากาศนะครับ ใต้ต้นใต้ต้นสะแบงครับใต้ต้นสะแบง ครับผมสวยมากครับดอกสะแบงครับผม สวยอย่างสวยเลยครับบรรยากาศ แบงครับผม ก็เดือนสี่เดือนห้านะครับ ดอกสะแบงบานนะครับ มาทิมมามานี่เร็ว มาพ่อหน่อยลูก มาแล้วครับมาแล้วมาทิม สบายสบายครับทองเพชรก็มาแล้วครับ ความรักความผูกพันนะครับ ทองเพชรก็มาแล้ว แม่ไปกินยา หายากิน แล้วทีนี้ เราก็น้ำลายยืดเลยเล่นเมื่อกี้นี่ แม่ก็มาดูอาการนะครับ น้ำลายยืดเลยครับ คุณแม่เขาบอกว่าอย่าซน มันเหนื่อยลูกร้อน แม่ก็น้ำออกเข้าปาก เป่านะครับ ดูมีความสุขมากครับผม แม่สาวเพชรเรา แม่สาวเพชรเรา ตามคุณแม่ไปครับผม ไปแล้วครับนู่นครับผม ครับผมวิธีแก้โรคเครียดนะครับ พ่อไหวจะหาวิธีให้แม่ทับทิมและน้องทองเพชรไม่เครียด ออกเที่ยวป่าบ้างนี่ครับผมเป็นการพักผ่อนในตัวนะครับ ผม กินเถาวัลย์นะครับ เถาวัลย์บ้างกินอะไรบ้าง แม่ทับทิมก็คางครับผม อาคางอาการคางนี้กับเสียงคางนี้ก็ ทองเพชรก็มาแล้วเหนื่อยแล้วครับเล่นเหนื่อยหลังจากเล่นเหนื่อยครับน้ำลายไหลยืดเลยครับ แม่ทับทิมก็ ทองเพชรเหนื่อยแล้วครับไม่กดแล้วครับเนี่ย <laughs> ดูอาการเลยครับเริ่มเริ่มง่วงนอนแล้วเริ่มเหนื่อยแล้ว น้ำลายไหลยืดแล้ว แม่ทับทิมกินสมุนไพรครับ เดี๋ยวคุณพ่อไหวก็จะไปหา กิ่งไม้มาเสริมหน่อย ไม่รู้จะหาที่ไหนครับ เราก็จะเรียนรู้อาหารการกินจากแม่นะครับ อาหารการกินจากแม่ แม่ก็จะคอยประคับประคองว่าเออ กินวันไหนมัน มันเป็นอาหารที่ที่กินได้นะครับ อาหารที่กินไม่ได้แม่จะคอยบอกนะครับ แม่ทับทิมครับ อากาศเย็นดีมากครับร่มใหญ่มากครับผมดูร่มไม้ ต้นสะแบงครับต้นสะแบง ดอกสะแบงกำลังบานนะครับสวยมากครับผม สีชมพูนะครับดอกสะแบง ผม ลมดีมาก ครับฝากติดตามช่องทองเพชรด้วยนะครับสวัสดีครับ